ตอนที่ 203 เฟสที่ 1 เจ้าปีศาจเพลิงดำเก็บขวดหยกและถามอีกครั้ง ท่านหลัวเหอ ท่านควรทราบด้วยว่าการนำส่วนหนึ่งของศพของสัตว์สายเลือดหุ่นหยวนออกไปนั้นผิดกฎ เรื่องนี้ต้องเก็บเป็นความลับห้ามนำวัสดุจากศพเหล่านี้ไปเผยแพร่นะ อย่าได้กังวลไปข้าจะไม่นำมันออกไปเผยแพร่หรอก หลัวเฟิงตอบจอมมารเพลิงดำพยักหน้าและหายตัวไป หลัวเฟิงถือถุงผ้าไว้ในมือของเขา หากไม่มีคำเตือนจากจอมมารเพลิงดำ เขาก็เข้าใจถึงความยากลำบากในการนำศพ1 ใน 10นี้ออกไป ท้ายที่สุดแล้ว เขาใช้เวลามากกว่า 100 ศตวรรษในดินแดนโบราณของหยานเฟิง และดินแดนโบราณของเล่ติ้งเพื่อส่งเสริมเรื่องนี้ แม้ว่าเขาจะล้มเหลว แต่เขาก็รู้ถึงอุปสรรคมากมาย สิ่งมีชีวิตสายเลือดหุนหยวนระดับนี้ได้รับการปกป้องโดยระดับจักรพรรดิและราชา สิ่งมีชีวิตสายเลือดหุนหยวนที่มีความแข็งแกร่งขั้นสูงสุด ที่สุดนั้นกล่าวกันว่าได้รับการปกป้องโดยร่างโคลนหรือร่างอวตารของบรรพบุรุษทั้งสอง ข้ากลัวว่าสิ่งมีชีวิตสายเลือดหุ่นหยวนเหล่านั้นจะหลบหนีและก่อให้เกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ ฮึหลัวเฟิงก้าวไปในความว่างเปล่า กลับไปยังห้องเงียบและเข้าสู่หอคอยแห่งดวงดาวในชั้นหนึ่งของหอคอยแห่งดวงดาว หลัวเฟิงปล่อยศพทั้งหมดในกระเป๋าออกไป บูม ก่อนอื่นมาถึงส่วนกีบที่ใหญ่ที่สุดครึ่งหนึ่ง คราวนี้ส่วนกีบครึ่งหนึ่งครอบครองซากศพไปประมาณครึ่งหนึ่ง ส่วนกีบนั้นดูเหมือนภูเขาสูงตระหง่าน และแต่ละส่วนก็ยาวหลายร้อยล้านกิโลเมตร นอกจากนี้ยังมีหางขนาดใหญ่ที่ยาวหลายร้อยล้านกิโลเมตรอีกด้วย ส่วนทั้งสองส่วนนี้ค่อนข้างสมบูรณ์ ส่วนที่เหลือก็มีเกล็ดกล้ามเนื้อกระดูกเลือดจำนวนมาก และอื่นๆลมหายใจที่พุ่งเข้ามาบนใบหน้าของเขา ทำให้หลัวเฟิงกลั้นหายใจ ร่างกายนี้มีรูปแบบชีวิตถึง 24 รูปแบบ สิ่งมีชีวิตที่มีเลือดหุนหยวนนี้ แม้ว่าจะกล่าวกันว่ามันเป็นพลังของราชาเทพระดับที่สอง แต่ก็ประมาณกันว่ามันเป็นระดับสูงสุดในบรรดาทั้งหมด หลัวเฟิงเฝ้าดู ปัญญาที่ต่ำอาณาจักรที่ต่ำ ยังสามารถออกแรงได้มากขนาดนี้ ร่างกายนี้น่าจะใกล้เคียงกับรูปแบบชีวิตขั้นสูงสุดมาก คำราม บนศพนี้มีเงาขนาดใหญ่ที่ค่อยๆหนาแน่นขึ้น มันเป็นร่างที่ยืนตรงอย่างสง่างาม และไม่มีที่สิ้นสุด มันกำลังจ้องมองไปที่หลัวเฟิง และคำรามอย่างโกรธเคือง สายเลือดแห่งความประสงค์ หลัวเฟิงเข้าใจ สายเลือดนี้ไม่ใช่เจตนาของสิ่งมีชีวิตสายเลือดฮันหยวนที่ตายไปแล้ว แต่เป็นที่มาของสายเลือดฮันหยวน นี้เจตนาที่ชีวิตฮันหยวนที่แท้จริงทิ้งไว้ แม้ว่าจะขยายพันธุ์และเจือจางไปหลายชั่วอายุคน แต่เจตนาก็ยังสามารถถ่ายทอดผ่านสายเลือดได้ และยังมีความสามารถในการทำให้เป็นมลทินได้อย่างมาก หากต้องการเดินตามเส้นทางสายเลือด หุ่นหยวนก่อนอื่น ต้องสามารถต้านทานมลภาวะนี้ได้ แม้ว่าเส้นทางนี้จะเต็มไปด้วยข้อบกพร่องและภัยพิบัติ แต่ถ้าก้าวข้ามข้อบกพร่องทั้งหมด และต้านทานภัยพิบัติทั้งหมด ก็ยังคงสามารถประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ได้ เช่น บรรพบุรุษสายฟ้า บรรพบุรุษแห่งสายฟ้า และบรรพบุรุษแห่งลมเปลวเพลิง แต่พวกเขาได้จับเอาชีวิตชาวฮู่หยวนที่แท้จริงมาใช้ และใช้สายเลือดของพวกเขาในการสืบเชื้อสายรุ่นต่อรุ่นในทวีปต้นกำเนิดเพื่อเจือจางสายเลือด มหัศจรรย์ หลัวเฟิงเพิกเฉยต่อผลกระทบของเจตนาลวงตานี้ เอื้อมมือไปสัมผัสเกล็ดมองไปที่ตะขอสีเหลืองเข้มที่กรงเล็บกีบ และเจาะลึกเข้าไปในจิตสำนึกของเขา เพื่อแอบดูธรรมชาติภายในของสารเหล่านี้ จากการสังเกตของเขาพบว่าสสารดังกล่าวถูกขยายเป็นพันล้านเท่าทันที และในไม่ช้าก็พบโครงสร้างที่ละเอียดอ่อนที่สุด อนุภาคทุกๆ10 อนุภาคจะรวมตัวเข้าด้วยกันอย่างแน่นหนาแยกจากกันไม่ได้ และเกิดเฟสขึ้น อนุภาคจำนวน 240 อนุภาคถูกแบ่งออกเป็น 24 กลุ่ม และอนุภาคทั้ง 24 กลุ่มก็พันกัน และหมุนไปมา จนเกิดเป็น 24 ช่องตามธรรมชาติ ช่องทั้ง 24 ช่องนี้เปรียบเสมือนโครงสร้างที่รวมเข้าด้วยกันอย่างแน่นหนา และหมุนอยู่ตลอดเวลา สวยจังเลย หลัวเฟิงมองดูอย่างระมัดระวัง แม้ว่าจะมีคำอธิบายโดยละเอียดในมรดกพิเศษทั้งสอง แต่ก็เหมือนกับภาพวาดสามมิติ เมื่อวัสดุ รูปแบบชีวิต 24 ช่วง ที่มีชีวิตอยู่ตรงหน้าเขาความตกตะลึง ก็ยังคงรุนแรงเกินไป สมบูรณ์แบบ ชีวิตที่สมบูรณ์แบบ โครงสร้างพื้นฐานที่สุดของแต่ละชีวิต ประกอบด้วยช่องว่าง 24 ช่องและช่องว่าง 24 ช่องเหล่านี้เชื่อมโยงกันอย่างแน่นหนาอย่างยิ่ง เหมือนกับการรวมกันของรูปแบบ เป็นเรื่องยากมากที่จะทำลายโครงสร้างชีวิตนี้ หลัวเฟิงเห็นและรู้ถึงความน่ากลัวของรูปแบบชีวิตนี้ รูปโลกทิศทั้ง10นี้ถือได้ว่าเป็นเพียงการเข้ามาของรูปชีวิตโลกเท่านั้นโครงร่างทั้ง 24 ระยะนี้สะท้อนถึงความน่าสะพรึงกลัวของรูปแบบชีวิตของโลกได้อย่างแท้จริง เส้นทางของรูปแบบชีวิตโลกนั้นน่ากลัวมาก แต่มรดกพิเศษของรูปแบบชีวิตโลกสามารถแลกเปลี่ยนได้เฉพาะกับอาณาจักรสูงสุดในอวกาศที่ไม่มีที่สิ้นสุดเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้นหลัวเฟิงสามารถใช้พลังของมรดกนี้ได้โดยอาศัยความสามารถของ ไร้รูปร่างและมองไม่เห็น แต่ความสามารถของไร้รูปร่างและมองไม่เห็นสามารถเปลี่ยนวัสดุที่เกิดในทวีปต้นกำเนิดได้เท่านั้น และทวีปต้นกำเนิดไม่สามารถผลิตวัสดุที่อยู่เหนืออาณาจักรสูงสุดของราชาเทพได้ หากกลายเป็นอาณาจักรขั้นสูงสุด ในที่สุดก็ต้องเปลี่ยนเส้นทางของตน แน่นอนว่านั่นเป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาในภายหลัง ประการแรกในทวีปต้นกำเนิดต้องมีความแข็งแกร่งเพื่อที่จะไม่กลัวทุกสิ่งอย่างแท้จริง ทั้ง 24 ระยะการผสมผสานของ 6 ระยะหลักนั้นสมบูรณ์แบบเกินไป หลัวเฟิงจมอยู่กับมัน และเขาศึกษามันมานานกว่าหมื่นวัน ทันใดนั้นแรงบันดาลใจก็แวบเข้ามาในใจของเขา และรูปแบบระยะเดียวที่สมบูรณ์ก็ปรากฏขึ้น สิ่งที่เรียนรู้จากหนังสือมักจะตื้นเขินเสมอ เมื่อมองดูสื่อในชีวิตจริงในที่สุด ข้าก็ฝ่าด่านสุดท้าย และเข้าใจขั้นตอนแรกจากทั้งหมด 24 ขั้นตอน หลัวเฟิงหัวเราะในจำนวน 24 เฟส เฟสแรกเป็นเฟสที่บรรลุได้ยากที่สุด เนื่องจากความยากของแต่ละเฟสนั้นค่อนข้างสูง เมื่อรู้ถึงเฟสแรกแล้วเฟสที่ 2 และ 3 ที่จะตามมาก็จะง่ายขึ้นเรื่อยๆ การรู้แจ้งระยะที่ 1 ก็เท่ากับการรู้แจ้งครึ่งหนึ่งของรูปแบบชีวิตนี้ ข้ารู้สึกได้ว่าตราบใดที่ข้าใช้เวลาทำความเข้าใจและศึกษาสักระยะหนึ่ง ภายในเวลา 10 ศตวรรษ ต้นกำเนิดของชีวิตก็สามารถเข้าสู่ระดับที่ 2 ของราชาศักดิ์สิทธิ์ได้ หลัวเฟิงมีความรู้สึกเช่นนั้น เนื่องจากความเข้าใจในระยะแรกหลัวเฟิงจึงได้สะสมประสบการณ์มากมายในการบูรณาการทั้ง 6 สาขา ไม่แปลกใจที่บันทึกมรดกบอกว่าทั้ง 24 ขั้นตอน เป็นระดับสูงสุดของรูปแบบชีวิตที่สามารถเข้าใจได้ในระดับแรกของราชาเทพในทางทฤษฎี แต่ถ้าคุณเข้าใจ 3 หรือ 4 ขั้นตอน คุณก็จะผ่านได้ หลัวเฟิงอยู่ในอารมณ์ดี การจะก้าวจากระดับแรกของราชาเทพไปสู่ระดับที่สองของราชาเทพนั้นยังคงเป็นเรื่องยากมาก ราชาเทพจำนวนมากติดอยู่ที่ระดับแรก และในที่สุดก็เลือกที่จะฝึกฝนสายเลือดหุนหยวน แม้แต่ราชาเทพผู้ภาคภูมิใจอย่างเจียหยิน ผู้ไม่ได้ฝึกฝนสายเลือดหุนหยวน ก็ยังกลายเป็นผู้พิชิตในขั้นแรกของราชาเทพได้ เธอต้องการที่จะเป็นราชาเทพขั้นที่สองด้วยตัวเอง และการจะฝ่าทะลุไปได้นั้นยากมาก เมื่อข้าพเจ้าเพิ่งได้เป็นราชาเทพ ข้าพเจ้าก็เชี่ยวชาญหลักทั้ง 6 ประการของชีวิตความราบรื่นในการฝึกฝนของข้าพเจ้ายังสัมพันธ์กับการเชี่ยวชาญหลักทั้ง 6 ประการอีกด้วย ข้าได้สังเกตต้นกำเนิดของชีวิตอย่างครบถ้วนแล้ว และด้วยการนำทางของมรดกพิเศษทั้งสอง ข้าได้สัมผัสระดับที่สองของราชาเทพในกว่าร้อยศตวรรษ หลัวเฟิงยังคงพึงพอใจมาก แน่นอนว่าเขาจะไม่มองการไกลและรีบเร่งทำความเข้าใจและฝ่าฟันไปให้ได้ การปฏิบัติทุกขั้นตอนต้องมั่นคงและฝึกฝนความเข้าใจของตนเองอย่างต่อเนื่อง หากใช้ทางลัดตั้งแต่แรกในอนาคตจะเข้าใจเส้นทางทั้งหมดได้อย่างไร หากไม่กล่าวถึงเต่าอันยิ่งใหญ่ ฉันจะเข้าใจอาณาจักรที่อยู่เหนือราชาเทพได้อย่างไร จะสายเกินไปที่จะเสียใจ เมื่อเปรียบเทียบกับเต่าอันยิ่งใหญ่แห่งต้นกำเนิดแห่งชีวิตการสะสมเต่าอันยิ่งใหญ่แห่งต้นกำเนิดแห่งการทำลายล้างนั้นช้ากว่ามาก จนถึงตอนนี้ข้ายังไม่รู้สึกว่าสามารถก้าวไปสู่ระดับที่สองของราชาเทพได้ในเวลาอันสั้น หลัวเฟิงถอนหายใจแม้ว่าเขาจะกินยาสมบัติ5สีไปแล้ว2 ครั้ง แต่ความก้าวหน้าในเส้นทางแห่งการทำลายล้างก็ดีขึ้นมาก แต่เส้นทางชีวิตจะดีกว่า เพราะยังคงปฏิบัติตามเต่ายิ่งใหญ่และรวดเร็วเสมอ ตอนนี้ที่ฉันได้อ้างอิงถึงวัสดุชีวิตทั้ง 24 ขั้นตอนแล้ว ฉันจะเข้าใจ 24 ขั้นตอนได้อย่างราบรื่นมากขึ้น ดูเหมือนว่าระดับที่สองของราชาเทพควรจะเป็นเส้นทางชีวิตที่ทะลุผ่านก่อน หลัวเฟิงมองไปที่วัสดุศพขนาดใหญ่ตรงหน้าเขา และเขาเริ่มรวบรวมวัสดุบางส่วน เกล็ด บางส่วนกล้ามเนื้อกระดูกเลือด ชั้นเยื่อหุ้มหาง และขอที่สั้นที่สุดวัสดุที่หลัวเฟิงเก็บรวบรวมมีไม่ถึง1 ใน 1000ของวัสดุทั้งหมด ฮะ หลัวเฟิงเก็บสิ่งที่เขาเก็บรวบรวมไว้แล้ว เริ่มส่งสัญญาณทางจิต โมโรซารีบไปที่หอคอยแห่งดวงดาวเถอะ นับตั้งแต่ที่อาจารย์กล่าวครั้งสุดท้ายว่า จะมีข่าวดีในอนาคตอันใกล้นี้ หัวใจของโมโรซาก็อยู่ในความสับสนวุ่นวาย และเขากำลังรอคำเรียกจากอาจารย์อยู่ ไปที่หอคอยแห่งดวงดาวเหรอ โมโรซาได้ยินการสื่อสารทางจิต และรู้สึกดีใจมาก ปกติแล้วเจ้านายจะไม่เรียกเขาไปที่หอคอยแห่งดวงดาว ฮะ โมโรซาเดินเข้าไปในห้องเงียบๆของคฤหาสน์เจ้าเมืองอย่างชำนาญ และมองเห็นหอคอยแห่งดวงดาว เขาก้าวเข้าไปในหอคอยแห่งดวงดาว โดยไม่มีสิ่งกีดขวางใดๆ นายท่าน โมโรซาเอ่ยปาก และมองเห็นซากศพสายเลือดหุนหยวนที่สูงตระหง่านอยู่ข้างๆเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรงเล็บกีบขนาดใหญ่ ซึ่งทำให้ดวงตาของโมโรซาเป็นประกาย นี่มันอะไรนะ เสียงของโมโรซาเต็มไปด้วยความตื่นเต้น เนื่องจากเป็นสัตว์โลก มันจึงกระตือรือร้นที่จะกลืนซากศพขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงหน้าโดยสัญชาตญาณ นี่คือประมาณ1 ใน 10ของร่างกายของสิ่งมีชีวิตจากสายเลือดต้นกำเนิดแห่งความโกลาหล หลัวเฟิงกล่าว เมื่อพิจารณาจากความแข็งแกร่งของเนื้อหนังนี้แล้ว มันเหนือกว่าราชาเทพระดับ2ทั่วไปมาก และยังมีลักษณะบางอย่างของรูปแบบชีวิตขั้นสูงสุดอีกด้วย ข้าสัมผัสได้ โมโรซามองดูมันแล้วพึมพำ ตราบใดที่ข้ากลืนมันลงไปข้าจะผ่านไปได้อย่างแน่นอน ข้าจะแข็งแกร่งขึ้นมาก ข้าได้ใช้สมบัติเกือบทั้งหมดที่สะสมมาตั้งแต่ข้ามายังทวีปต้นกำเนิด และยังเป็นหนี้บุญคุณบางอย่างเพื่อให้ได้ส่วนนี้มา หลัวเฟิงยิ้มให้โมโรซาเขาจ่ายเงินไปมากมายอันดับแรกคือเพื่อการฝึก 24 ขั้นตอนของเขาเองแน่นอนว่าโดยพื้นฐานแล้วร่างกายของสัตว์สายเลือดต้นกำเนิดแห่งความโกลาหลนี้1 ใน 10ส่วน หลัวเฟิงหยิบเศษอาหารมาเพียงเล็กน้อย และมอบส่วนใหญ่ที่เหลือให้กับโมโรซาครับ ขอบคุณครับ นายท่านดีกับข้าเสมอมา โมโรซาแทบจะทนไม่ไหวแล้ว หลัวเฟิงถามว่า เจ้าแน่ใจแล้วหรือว่าเจ้าจะไปถึงระดับที่2ของราชาเทพได้ในครั้งนี้น่ะ แน่นอน ข้ารู้สึกได้ว่าส่วนนี้ของเนื้อหาศพจะช่วยข้าได้มากกว่าศพราชาเทพระดับ2จำนวน10ศพ โมโรซามั่นใจมาก ข้าคงได้สะสมความรู้ไว้มากมายในราชาเทพระดับ2เอาล่ะ หลังจากที่เจ้าก้าวผ่านขั้นที่2แล้ว ข้าอยากเห็นว่าสัตว์อสูรราชาเทพระดับ2นั้น สามารถทำอะไรได้บ้าง หลัวเฟิงกล่าวและโบกมือ ไปยังระดับอวกาศของเจ้าเองแล้วค่อยๆดูดซับและย่อยมัน ฮะ ซากศพจำนวนมากและโมโรซาถูกเคลื่อนย้ายมารวมกันที่ระดับพื้นที่พิเศษของโมโรซาข้าเข้าใกล้ดินแดนสูงสุดมากขึ้นเรื่อยๆ โมโรซามองไปที่ซากศพขนาดใหญ่ตรงหน้าเขา และรีบเปิดปากที่เต็มไปด้วยเลือดทันที ในตอนแรก เลือดจำนวนนับไม่ถ้วนพุ่งเข้าปากของเขา แม้ว่าจะมีสายเลือดที่เปี่ยมไปด้วยพลัง แต่โมโรซากลับไม่สนใจเลย เขาไม่ได้ผสานสายเลือดเข้าด้วยกัน แต่ใช้อาณาจักรในร่างกายของเขาเพื่อกลืนกินและย่อยมันให้หมด เพียงเลือดจำนวนมากที่เทเข้าไปในอาณาจักรในร่างกายของเขา และโมโรซาก็รู้สึกว่าอาณาจักรนั้นดูเหมือนจะได้รับการเติมเต็มอย่างมาก และอัตราการเติบโตก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว